สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้นะผมจะมีเทคนิคการบัดกรีถ่านลิเธียมไอออนนะหรือถ่าน 18650 ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ สืบเนื่องมาจากนะเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยพยายามจะไร้ตะกั่วนะหรือว่าบัดกรีแบตเตอรี่เบอร์นี้นะแล้วตะกั่วมันไม่ยึดเกาะครับ ผมก็เลยมีเคล็ดลับอยู่ 3 วิธีนะที่จะมาบอกเพื่อนๆ วิธีที่1นะก็คือหัวแร้งเนี่ยมันต้องร้อนจัดครับ หัวแร้งต้องร้อนนะที่นี้นะก็หมายถึงถ้าเป็นหัวแร้งเข็มนะเพื่อนๆก็ควรที่จะเสียบปลั๊กทิ้งไว้ ปล่อยให้มันร้อนนะปล่อยไว้สัก 3-4 นาที และรวมไปถึงหัวแร้งต้องได้คุณภาพ ผมแนะนำสักประมาณ 30 วัตต์ขึ้นไปนะฮะเพราะว่ามันจะบัดกรีง่ายนะใช้ได้กับทุกวงจรครับ วิธีที่ 2 ใช้น้ำยาฟลักซ์ หรือน้ำยาประสานเข้าช่วย ก็คือใช้น้ำยานะมาแต้มที่ขั้วโลหะของแบตเตอรี่ แล้วหลังจากนั้นนะก็ให้ความร้อนเติมตะกั่ว มันก็จะติดแบบนี้แล้วล่ะครับ อีกขั้วหนึ่งนะเพื่อนๆก็ทำเช่นกัน ประโยชน์ของน้ำยาตัวนี้ก็คือนะจะช่วยให้อุณหภูมิจุดหลอมเหลวของตะกั่วที่เราเติมนะฮะต่ำลง และน้ำยาก็มีส่วนผสมของสารบางอย่างนะช่วยเพิ่มการยึดเกาะระหว่างโลหะกับตะกั่วให้ดียิ่งขึ้นครับ และอีกหนึ่งองค์ประกอบนะก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้มันเป็นแบตของใหม่นะมันก็เลยบัดกรีง่ายครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะจะเป็นแบตก้อนเก่ากันบ้างครับ นี่ก็คือแบตเตอรี่นะที่ผมใช้งานจริงโดนแดดโดนฝนทุกวันครับ สังเกตว่ามันจะมีสนิมขึ้นมาด้วยนะ เราลองมาทำการบัดกรีดูครับ ใส่น้ำยาฟลักเติมตะกั่ว ลุ้นกันครับว่ารอบนี้ตะกั่วจะติดหรือเปล่านะ ปรากฏว่ามันติดครับ แต่ใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควร และมันก็ติดอยู่หย่อมเดียวครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้คัตเตอร์นะ แงะแซะดูนะฮะ ก็ปรากฏว่าไม่หลุดครับ ก็ถือว่าตะกั่วเกาะครับ แต่ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าแบตก้อนเมื่อกี้นะ ทีนี้ก็เติมตะกั่วเพิ่ม ขั้วนี้ก็โอเคสอบผ่านครับ พลิกมาดูอีกขั้วหนึ่งนะ ผมก็จะลองทำเช่นกันนะ ก็คือใส่น้ำยาเติมตะกั่ว ปรากฏว่าขั้วนี้บัดกรียังไงก็ไม่ติดแล้วล่ะครับ และเคล็ดลับข้อที่ 3 ก็คือใช้คัตเตอร์นะ ถูขูดโลหะให้เกิดรอยครับ การถูขั้วแบตเตอรี่ให้เกิดรอยนะ ประโยชน์ของมันก็คือตะกั่วมันจะมีที่ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะ ไม่ลื่นไม่ไหลไปไหนนะ อย่างน้อยนะเพื่อนๆควรที่จะขูดทั้งสองฝั่ง หรือว่าขูดให้มันตรงกันข้ามกันนะ หรือถ้าเพื่อนๆมีกระดาษทรายถูนะ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันครับทีนี้เราก็มาลองบัดกรีอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่น้ำยาเพิ่มตะกั่ว และแล้วนะคราวนี้ตะกั่วก็ติดอย่างง่ายดายครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องงอเครื่องสปอตมาใช้แล้วนะฮะ อย่าลืมเคล็ดลับ 3 วิธีนี้นะฮะ ข้อที่ 1 ก็คือหัวแร้งต้องร้อนจัดนะฮะ 2 ใช้น้ำยาฟลักซ์หรือน้ำยาประสานเข้าช่วย และก็ข้อที่ 3 ถูโลหะให้เกิดรอยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ